คณะกรรมการค่าจ้างผู้แทนฝ่ายลูกจ้างเผยถึงค่าจ้างขั้นต่ำอัตราใหม่ หลังนายกรัฐมนตรีไม่เห็นด้วย เปรียบซื้อไข่ลูกหนึ่งยังไม่ได้ โดยบอกแม้ลูกจ้างจะไม่พอใจค่าจ้างใหม่ 330-370 บาท ต่อให้ขึ้นถึงวันละ 400 บาทก็ยังไม่พอใช้ แต่เป็นจุดสมดุล นายจ้างจ่ายไหว ลูกจ้างพออยู่ได้ ที่สำคัญเพื่อรักษาการจ้างงาน แนะรัฐคุมราคาสินค้า แก้ปัญหาของแพงและปัญหาปากท้องให้เป็นรูปธรรม สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แห่ลาออกรับไม่ได้หัวหน้าพรรคตระบัดสัตย์ เสี้ยมสสกระด้างกระเดื่อง กับอดีตหัวหน้าพรรคสร้างความแตกแยกหนักในรอบ 77 ปี นายสมรักษ์ คำสิงห์ นักมวยเหรียญทองโอลิมปิกไม่เครียด ปฏิเสธข่มขืนสาวอายุ 17 ปี ขอให้การตามขั้นตอน ไบโอเทคเปิดผลวิจัยสุดช็อกคนไทยในพื้นที่ค่าฝุ่นสีแดงและสีส้มป่วยและเสียชีวิตจากโรคหอบหืด มะเร็งปอด ปอดอุดกั้นเรื้อรังสูงกว่าในพื้นที่อื่น ซึ่งปัญหาการเผาพื้นที่เกษตรและป่าในภาคเหนือเข้าสู่วิกฤตอย่างแท้จริง รัฐบาลเตือนเบอร์โทรอันตราย 082-810-3575 อ้างเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังหลอกให้กดยกเลิกสิทธิ์โครงการของรัฐที่หมดเขต หลอกล็อกอิน ดูดเงินหมดบัญชี ย้ำรัฐไม่มีนโยบายโทรหาประชาชน